สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายอยู่กับทารุอีกแล้วโอ้ยเกิดแต่กับโก้แม่ง คือเหตุการณ์ก่อนนี้ก็คือผมได้ทำการ อัด ไม่ใช่อัดดิ จะบอกว่าตัดคลิปอะไรเสร็จแล้วแต่ว่า ก็คือเหมือนเนี้ยที่ว่าปิดเสียง แล้วมาพูดทีหลังอีกทีเนื่องจากเสียงเกมมันค่อนข้างจะ ดังเวอร์วัง แต่เนื่องจาก เพราะอะไรไม่รู้มันไม่เซฟไฟล์ให้ แล้วไฟล์พินาศ แล้วก็ต้องมาพูดอะไรอย่างนี้ใหม่ แล้วก็โอเคเราจะพูดบทเดิมกันแต่ไม่เชิงบทเดิมอะ เหมือนผมมานั่งพูดอันนี้รอบที่3แล้ว รอบแรกแก้ แบบ ดูไม่ดี รอบที่2ทำเสร็จแล้วอะ แต่ไฟล์หาอันนี้รอบที่3แล้ว เนื่องจากที่ผมหายไปนานอะไม่ใช่อะไร1คือขี้เกียจ2มีเรียน และช่วงนี้งานเยอะแต่ส่วนใหญ่เหตุผลหลักๆคือขี้เกียจ เราจะสรุปสั้นๆเกินเลยเพราะว่า ผมจะว่าไงดีอ่ะ ขี้เกียจแล้วอ่ะขี้เกียจอ่านอ่ะ ไม่ใช่ขี้เกียจดิขี้เกียจมานั่งพูดใหม่อ่ะ เราจะตัดช่วง ตั้งทำไอดีไว้เลยกันแล้วกันนะผม โอ้ เอาช่างเถอะ อันนั้นเหลือไว้หน่อยเพราะว่าตอนนี้รีบมาก หิวข้าวตอนเนี้ยหิวข้าวมาก แล้วก็เราจะมีการเปลี่ยนโลโก้ช่องใหม่ครับผม อันนี้ลืมตัด โอเคตัดเรียบร้อยไอ้คำพูดลืมตัดเมื่อกี้นี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลืมบอกไป นี่จะเป็น part 0แล้วก็เนื่องจากมันจะขึ้นหน้าโหลดข้อมูลช่วงท้ายคลิปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าผมยังไม่โหลดแผ่นหรอกจริงๆ แล้วก็อันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกถ้าเกิดเล่นแปลกๆหน่อยก็อาจจะ ต้องเข้าใจด้วยว่านี่แหละครั้งแรกเนื่องจากผมไปติดภาค Kingdom ซึ่งเทปที่แล้วรอบที่2ก็เพิ่งพูดไปแต่มันหาย ติดภาค Kingdom แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่น CookieRun Kingdom แล้วมาเล่นอยากมาลองเล่นภาคหอคอยดู แล้วก็ผมหยุดเล่นภาค CookieRun Kingdom ตั้งแต่ช่วงอัปเดต บาร์โฮลี่เบอร์รี่ LX เล่นมาเล่นสักพอเล่นในเรื่องเสร็จแล้วขี้เกียจเล่นต่อก็มาเล่นอันนี้ ติดแล้วครับช่วงนี้ติดเลโก้ ติดหรือ Roblox แล้วแหละ แล้วก็นอกจาก Roblox แล้วก็ติด Minecraft ด้วย จริงๆแต่ไม่ได้อัดมา เพราะว่า อัดไปก็ไม่รู้จะเอาคอนเทนต์อะไรมาทำอ่ะไม่มีอะไรให้ทำแล้ว มันก็ซ้ำๆซากๆอ่ะแบบเล่น Minecraft มันมีคนทำเยอะแล้วเปลี่ยนแค่คนทำแค่นั้นแหละ อันนี้ก็มีคนทำเยอะเหมือนกันนะน่าจะมีบ้างแหละแต่ แต่ผมอยากอ่านแล้วก็อ่าน จริงๆอยากอ่านแล้วก็อ่านเลย เอาไว้เดี๋ยวชวนเพื่อนมาเล่น แต่ดูทรงแล้วถ้าเกิดผมลงคลิปนี้ไปอ่ะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ 2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวอาจจะลงประมาณสัก 3 ทุ่มอ่ะเดี๋ยวลงคลิปนี้ไปอ่ะเพื่อนที่มาเห็นมันจะโหลดก่อนล่วงหน้าแล้วก็มันจะไปฟาร์มก่อนล่วงหน้าซึ่ง น้อยอ่ะ <laughs> พวกแกไม่มีสิทธิ์มาฟาร์มก่อนฉัน พวกแกไม่มีสิทธิ์โหลดมาฟาร์มก่อนฉัน แต่พวกแม่งน่าจะมี ID กันแล้วมั้งไม่รู้อ่ะผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกอ่ะ ขอไม่อ่านละกันขี้เกียจมากขี้เกียจเหลือเกินอ่ะ อ่านท่านผู้ชมทั้งหลายอ่านเอาเองครับผมขี้เกียจมานั่งพากย์อ่ะมัน จะว่าไงดีอ่ะ ผมชอบพากย์ Kingdom อ่ะมันมีแปลไทยอ่านให้เองอ่ะ มีพากย์ไทยอ่ะแล้วก็ เดี๋ยวจะมีตัวละครมาช่วยแล้วก็ตัวละครที่เป็นตัวละครที่ผมชอบอ่ะเป็นตัวตั้งป้อม ไม่รู้ชื่อว่าอะไร จำชื่อไม่ได้ละ มันจะเล่นนานแล้วแต่ลืม แล้วก็ดองไว้จนไม่เล่น ระบบสอนเปลี่ยนตัวละครครับผม ผมค่อนข้างชอบตัวนี้อยู่เนื่องจากเป็นตัวที่ตั้งป้อมเราจะไม่ตัดต่อเยอะเราจะ เพียวๆเลย ไม่แปะภาพ แล้วก็โปรไฟล์ช่องนี้ไม่แน่ใจอาจจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนกลับมาไม่แน่ใจพูดถึงโปรไฟล์ช่องเดี๋ยวขอแปะรูปไปหนึ่ง เราก็จะเปลี่ยนจากโปรไฟล์เดิมอันนี้ไปเป็นอันนี้นะครับผม เป็นไม้คอร์ดเป็นตัวละครในเลโก้ที่เป็นภาพวาดเฉยตัวละครใน Roblox ผมอะเป็นภาพวาด เดี๋ยวจะมาอวยกันทีหลังเดี๋ยวจะมาโชว์การแต่งตัวแบบใหม่ทีหลังตอนนี้ยังก่อน เราเอาอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบอันเก่ามากกว่าก็เดี๋ยวคอมเมนต์ได้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นอันเก่าเพื่ออันเก่าจะดูดี เรานี่คือเปลี่ยนชื่อช่องกับโปรไฟล์บ่อยมาก บ่อยจริงๆ ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ ช่างมันเราไม่อ่านแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นการสู้บอสนะครับผมและซึ่ง การสู้บอสผมก็จะใช้คุกกี้บุคคาหารอย่างเดียว ไม่ใช่นะครับผมคือ ลืมว่ามันมีปุ่มเปลี่ยนตัวละคร แล้วก็งัวใช้คุกกี้บุก้าหาแหละจนสู้เสร็จอะ ผมจะไม่ skip ตอนสู้บอสเราจะไม่ตัดกันเนื่องจากคลิปมันก็สั้นอยู่แล้ว มันจะมีอะไรให้ดูอะ แต่จริงนะคลิปผมก็ไม่น่ามีคนดูอยู่แล้วนะจริงๆเรามาทำเอาความขันเอาความสุขเฉยๆ เราไม่ซีเรียสว่าจะมีคนดูเยอะไม่ดูเยอะ เอาที่สบายใจอะเอาง่ายๆผมทำเอาสนุกก็พอไม่ต้องเครียดเรื่องยอดไลค์พวกนี้ ตอนเนี้ย ช่วงเนี้ยตกอับมากเลยไม่รู้จะเล่นเกมอะไร คือเข้า Roblox ไปก็ไม่รู้จะเล่น map อะไรอะ เล่น99 Day ก็ถ้าลงคลิปก็คิดอย่างเดียว กูลงแล้วกูจะตัดอะไรวะผมจะลงแล้วจะตัดอะไรเนาะคลิปมันก็เกินกาลแล้วเนาะ เราจะลงดีเปล่า ลงแล้วมีคนดูไหม ไอ้เพิ่งพูดไปก่อนอันนี้ก็ไม่สนแต่ก็สนอยู่ดีแหละมันยังไงก็อยากให้คนดูแต่ ก็แบบก็อยากลงคลิปตามใจตัวเองอะ มันจะอธิบายไงดีอะแบบอยากลงคลิปตามใจตัวเองมีคนดูไม่ดูช่างแม่งมันแล้วก็อีกอันนึงก็คืออยากให้มีคนดูด้วย มันเป็นสองความรู้สึกอะ แล้วก็ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยลงคลิปหน่อยแต่คลิปนี้อาจจะลงอีกทีก็ช่วงปรืนพรุ่งนี้อาจจะลงอีกเป็น part หนึ่ง จริงๆช่วงนี้ไม่รู้พูดไปยังช่วงนี้เข้าช่วงกีฬาสีแล้วของโรงเรียนผมก็ตอนเนี้ย ไม่ใช่โรงเรียนดิต้องเรียกว่าสถาบันนะ มันไม่ใช่โรงเรียนแล้วมันเป็นสถาบันแล้ว ช่องนี้อยู่มากี่ปีเนี่ย กี่ปีลงคลิปทีเนี่ย ช่องแบบช่องร้างมากเลยช่องเหมือนช่องคนตายอ่ะ จริงๆช่องคนตายคลิปไม่ค่อยลงอ่ะปีหนึ่งลงคลิปครั้งหนึ่งอ่ะคนขี้เกียจอ่ะ ขี้เกียจมากอ่ะ อันเนี้ยดูไปแล้วเราจะข้ามไหม ไม่ข้ามแล้วกัน แต่สคริปต์ แล้วก็ โอเคมันถึงใกล้ช่วงช้าช่วงท้ายแล้วต้องพูดไปก่อนล่วงหน้าไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมแล้วก็ขี้เกียจตัดเนื่องจากก็ขี้เกียจตัดมากเพราะฉะนั้นเราจะใส่มาทีเดียวเลย แปะแล้วไม่ลงครับเราใส่ช่วงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรียง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับคนขี้เกียจตัดอย่างทารุครับผมบ๊ายบายครับ